วันนี้ฝนจะพาทำกุยช่ายทอด สูตรนี้บอกเลยว่ากรอบนานมาก ไม่ต้องงอแป้งสำเร็จ แป้งบางแต่กรอบเด้ง ไส้กุยช่ายรสกลมกล่อมทำง่ายๆ ทำขายก็ได้ ทำกินเองก็ทานเพลินเลยค่ะเริ่มจากนำกุยช่ายที่ล้างสะเด็ดน้ำแล้วมาหั่นเป็นท่อน
เริ่ม
ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับผัดให้หอม ใส่กุยช่ายที่เราหั่นเป็นท่อนไว้ลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย
ปรุง
เกลือ และซีอิ๊วขาว ผัดแค่พอสลดตักขึ้นไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำและเย็นตัวลงแป้งข้าวเจ้า
ใส่
แป้งมัน แป้งข้าวเหนียวในชามผสม เติมน้ำทีละน้อยนะคะ แล้วนวดให้เป็นก้อน ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็เติมน้ำส่วนที่เหลือลงไป คนให้เข้ากันนะคะ แล้วนำไปกรองหนึ่งรอบลงบนกระทะเทฟลอน ใส่น้ำมันลงไป เปิดไฟกลางค่อนอ่อน ค่อยๆ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ให้กวนต่อไปจนแป้งไม่ติดกระทะ ยกลงพักให้อุ่น โรยแป้งมันบางๆบนพื้น แล้วนวดจนเนียน แบ่งแป้งออกมาบางส่วน รีดให้บางเท่าเหรียญ10 บาทนะคะ ใช้พิมพ์ขันข้าวขนาด 8 นิ้วกดให้เป็นแผ่นกลมค่ะ วางแผ่นแป้งบนพิมพ์กดกุ้ยช่าย ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง กดพิมพ์พับเข้าหากันให้ติดสนิทเลยนะคะ เตรียมไปทอด ตั้งกระทะ พอน้ำมันร้อนแล้วนำกุ้ยช่ายลงทอด ใช้ไฟกลางในการทอด พลิกกลับด้านเป็นระยะให้เหลืองกรอบทั่วตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ ได้กุยช่ายทอดสีเหลืองสวย
ได้
ใครชอบกุยช่ายแบบแป้งกรอบๆ ต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ